สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพับแกะ
เฮ้ย พับกบเฮ้ย
เฮ้ย พบกับ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้ว
วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่อง Innate Behavior และ
Learning Behavior by
ครูบีมและ
ครูเก๋ค่ะ เตรียมสมุดให้พร้อม
จับปากกาให้แน่น
แล้วไปเรียนกันเลยค่ะไป
เอ้ ยไปเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกัน เกี่ยวกับเรื่อง Innate Behavior กันนะคะ มีนักเรียนคนไหนทราบไหมคะว่า Innate Behavior นี่คืออะไรคะ ไม่ต้องแย่งกันตอบนะคะ ไม่ต้องแย่งกันตอบค่ะ ใครตอบได้คุณครูจะให้ 0.5 คะแนนเลยนะคะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Innate Behavior กันนะคะ ไปกันเลย Innate Behavior นะคะ ความหมายของมันก็คือพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดของสัตว์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัญชาตญาณนะคะ สัญชาตญาณนะคะก็จะเป็นพฤติกรรม แบบง่ายนะคะ ในการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นค่ะ เพื่อการอยู่รอดของสัตว์นั่นเองนะคะ การอยู่รอดของสัตว์นะคะ ที่ถูกควบคุมด้วยหน่วยพันธุกรรมค่ะ ที่จะแสดงออกมาทางพฤติกรรมที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบค่ะ รูปแบบอะไรบ้างนะคะ ไปฟังกันได้เลยค่ะ ค่ะ รูปแบบที่1นะคะ ก็คือ kinesis ค่ะ kinesis นะคะ ก็จะเป็นพฤติกรรมของสัตว์ค่ะ ที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ด้วยการเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าหรือหนีสิ่งเร้านะคะ โดยการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเป็นแบบสเปะสปะค่ะ จะเป็นการเคลื่อนที่แบบไม่มีแบบแผนค่ะ หรือไม่มีทิศทางที่แน่นอนค่ะ ไคเนซิสนะคะ ก็จะพบในสัตว์ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำนะคะ ก็จะมีหน่วยรับความรู้สึกที่ยังไม่มีการพัฒนาที่ดีพอค่ะ อย่างเช่น ดูรูปข้างขวานะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของเหาใบไม้ค่ะ จะมีการเคลื่อนที่แบบสเปะสปะนะคะ แบบไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะคะ ค่ะ ต่อไป รูปแบบที่2นะคะ ก็คือ taxis ค่ะ taxis นะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ที่มีรูปแบบและทิศทางของการเคลื่อนที่ที่แน่นอนนะคะ เนื่องจากสัตว์ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีหน่วยรับความรู้สึกที่ดีเลยค่ะ จึงทำให้มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อย่างเช่นนะคะรูปทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะคะ ก็จะ มีการบินที่แบบ มุ่งไปที่สิ่งจุดหมายนะคะ ก็คือกองไฟนะคะ ดังรูปภาพเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือรูปแบบที่3ค่ะ รูปแบบที่3นะคะ ก็จะคือ reflex ค่ะ reflex นะคะ คือ การตอบสนองอย่างฉับพลันนะคะ ก็จะเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เข้ามากระตุ้นร่างกายอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งจะพบในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังค่ะ โดยจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าเฉพาะส่วนนั้น เช่น การตอบสนองโดยการกระตุกขาเมื่อถูกเคาะที่หัวเข่านะคะ การกระตุกขาเมื่อถูกเคาะที่หัวเข่านะคะ เกิดจากหน่วยรับความรู้สึกที่เข้าส่งสัญญาณประสาทไปยังไขสันหลังนะคะ และกระแสประสาทจะผ่านไปยังเซลล์ประสาทสั่งการค่ะ โดยจะทำให้ขากระตุกทันที เช่นเดียวกับการยกขาหรือยกอวัยวะหรือชักอวัยวะหนีเมื่อโดนของแหลมทิ่มนะคะ เช่นการถูกตะปูทิ่มค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือรูปแบบที่ 4 ค่ะ รูปแบบที่ 4 นะคะก็คือ reflex ต่อเนื่องค่ะ reflex ต่อเนื่องนะคะก็จะเป็นพฤติกรรมแบบกริยาสนองฉับพลันในหลายๆหน่วยที่มีความสัมพันธ์กันในการแสดงพฤติกรรมออกมาค่ะ เช่น การสร้างรังของผึ้ง การชักใยของแมงมุมค่ะ การเลี้ยงลูกอ่อนค่ะ การป้องกันอาณาเขต การเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่น การบิน การเดินนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น รูปแบบของ reflex ต่อเนื่องค่ะ รูปซ้ายนะคะก็จะเป็นการเลี้ยงลูกอ่อนค่ะ แล้วก็รูป ทางด้านขวานะคะก็จะเป็นรูปการชักใยของแมงมุมค่ะ ค่ะ เราก็ได้เรียนเรื่อง Innate Behavior จบกันไปแล้วนะคะเราจะมาสรุปคร่าวๆกันนะคะว่า Innate Behavior มีกี่ประเภทคะ มีกี่ประเภทคะ ใช่ค่ะ มี 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือ Kinesis ประเภทที่ 2 คืออะไรคะ Taxis ค่ะ ประเภทที่ 3 คืออะไรคะ Reflex นะคะ ประเภทที่ 4 ก็คือ Reflex ต่อเนื่องนะคะ มีใครรู้ไหมเอ่ยว่า Kinesis นี้คืออะไรคะ สรุปเรียนไปแล้วสรุปมาว่าได้อย่างไรบ้างคะ ถูกต้องนะคะ ก็คือพฤติกรรมการเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าหรือหนีออกจากสิ่งเร้าโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะคะ สเปะสปะค่ะ เช่นอะไรคะ เช่นอะไรคะ ถูกต้องนะคะ เหาใบไม้นะคะ Taxis คืออะไรคะ ต่อไป taxis คืออะไรคะ taxis ก็คือพฤติกรรมของสัตว์ที่มีการเคลื่อนที่เข้าหาสิ่งเร้าหรือหนีออกจากสิ่งเร้าอย่างมีทิศทางที่แน่นอน เช่นอะไรคะ เช่น ถูกต้องค่ะ แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะคะค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ reflex ถูกต้องค่ะ reflex คืออะไรคะ reflex นั้นก็คือ reflex นั้นก็คือปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไปกระตุ้นในทันทีนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอันตรายค่ะ เช่นอะไร ก็ถูกต้องนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การกระพริบตาเมื่อมีผงเข้าตา อันนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คืออะไร อันสุดท้ายแล้วคืออะไร อันสุดท้ายนะคะก็คือ reflex ต่อเนื่องนะคะ reflex ต่อเนื่องนะคะก็คือ สัญชาตญาณ นะคะ ก็คือเป็นพฤติกรรมการตอบสนองต่อสิ่งเร้า โดยอัตโนมัตินะคะ โดยจะมี แบบแผนที่แน่นอนและมีลักษณะเฉพาะตัว
ค่ะนักเรียนเมื่อกี้นักเรียนนะคะ ก็ได้เรียน Innate Behavior กับคุณครูบีมไปแล้วนะคะ ต่อไปครูนะคะก็จะขึ้นหัวข้อใหม่ก็คือ Learning Behavior ค่ะ Learning Behavior นะคะก็คือพฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าพฤติกรรมการเรียนรู้คืออะไร มีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนไม่รู้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคาบนี้นะคะ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยเนาะ เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนกันเลยค่ะ ว่า Learning Behavior นั้นคืออะไรนะคะ Learning Behavior นะคะ หรือพฤติกรรมการเรียนรู้ที่เกิดจากประสบการณ์นะคะ ที่สัตว์เคยได้รับมา แล้วก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งสัตว์ที่พบพฤติกรรมนี้ค่ะ อาจจะพบในสัตว์ชั้นสูง แล้วก็อาจจะพบในสัตว์ชั้นต่ำบางชนิดค่ะ พฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวเนื่องมาจากพันธุกรรม หรือไม่ก็สิ่งแวดล้อมโดยตรงนะคะ พฤติกรรมการเรียนรู้เนี่ยเรานักเรียนนะคะ จากที่ครูสอนเนี่ยก็คือเรานะคะสามารถแบ่งพฤติกรรมการเรียนรู้เนี่ย ได้เป็น 6 ประเภทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 6 ประเภทนั้นมีประเภทอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่พฤติกรรมแรกเลยนะคะ นักเรียนก็คือพฤติกรรมการเรียนรู้แบบเคยชิน พฤติกรรมการเรียนรู้แบบเคยชินเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่สัตว์ จะหยุดหรือว่าปฏิเสธนะคะ ที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นเนื่องจากสัตว์เหล่านั้นนะคะ ได้เรียนรู้แล้วว่าสิ่งเร้าที่มากระตุ้นหรือว่าสิ่งเร้าที่เห็นนั้นไม่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิต แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หุ่นไล่กาในนาข้าว เป็นยังไงคะที่ผู้ปกครองเราเอามาไว้ในช่วงแรกๆก็คือ จะไม่มีกาเข้ามาใกล้นาข้าวเรา แล้วก็ไม่กล้าเข้ามาในแปลงข้าวเราใช่ไหมเพราะว่า สัตว์นะคะหรือว่ากาเนี่ยเขากลัวใช่ไหมคะแต่พออยู่ไปนานๆนานๆเป็นยังไงก็คือ จะมีกาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยกาเริ่มไม่กลัวหุ่นไล่กาของเรานะคะ เป็นเพราะว่า กานะคะได้เรียนรู้แล้วว่าหุ่นไล่กานะคะ ไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อการดำเนินชีวิตของกาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขนะคะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่2แล้วนะคะ พฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขเนี่ยเป็นพฤติกรรมการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเทียม ได้เช่นเดียวกับสิ่งเร้าแท้นะคะ หรือว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าชนิดใหม่แทนที่สิ่งเร้าเดิม ยกตัวอย่างเช่น การทดลองของ อีวานพาฟลอฟนะคะก็คือเขาได้มีการทดลองนะคะในพฤติการการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขในสุนัขนะคะโดยตอนแรกเนี่ยเขานำอาหารเอามาให้สุนัขใช่ไหมคะสุนัขมีอาการน้ำลายไหลนะคะแต่เมื่อสั่นกระดิ่งเฉยๆเนี่ยสุนัขนะคะไม่ได้มีอาการน้ำลายไหลเลยแล้วก็เขาก็ได้มีการทดลองนะคะโดยทุกครั้งที่เขาก่อนที่เขาจะนำอาหารไปให้สุนัขนะคะเขาได้มีการสั่นกระดิ่งทุกครั้งนะคะโดย ได้ทำการศึกษาแบบนี้ค่ะมาระยะหนึ่งจนสุดท้ายนะคะเขาก็พบว่า หลังๆนะคะเขาได้เอาอาหารไปให้สุนัขโดยที่เขาสั่งเพียงกระดิ่งเท่านั้นนะคะโดยที่ยังไม่มีอาหารนะคะสุนัขก็มีอาการแบบน้ำลายไหลแล้วค่ะ พฤติการการเรียนรู้แบบฝังใจนะคะก็คือเป็นพฤติการการเรียนรู้แบบฝังใจนะคะเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าในช่วงแรกของชีวิตค่ะด้วยการจดจำสิ่งเร้าต่างๆได้ นักเรียนดูภาพฝั่งซ้ายมือนะคะนักเรียนก็จะเห็นลูกห่านแล้วก็มีคนอยู่ใช่ไหมคะก็คือเนี่ยนี่ก็จะเป็นการทดลองของคอร์รัดลอเรนนะคะซึ่งเขาได้พบนะคะว่าลูกห่านนะคะเมื่อฟักออกมาจากไข่เนี่ยเมื่อเห็นเขาหรือว่าวัตถุที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะลูกห่านนะคะเขาก็จะคิดว่าเป็นแม่ของมันนะคะแล้วก็จะมีการติดตามไปทุกที่ค่ะเมื่อเขาเคลื่อนที่หรือว่าลูกห่านพบสิ่งที่ วัตถุที่เคลื่อนไหวได้เป็น วัตถุแรกค่ะ ต่อไปก็เป็นพฤติการการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกนะคะ พฤติการการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกนะคะเป็นการแสดงออกของสัตว์ค่ะที่ผ่านการกระทำมาก่อนถ้าผลที่ได้จากการกระทำนั้นนะคะมีผลต่อการดำรงชีวิตที่ไม่ดีหรือเสียประโยชน์เนี่ยสัตว์ก็จะเลิกแล้วก็ละเว้นพฤติกรรมเหล่านั้นค่ะแต่หากผลที่ได้มาจากการกระทำนั้นนะคะทำให้คุณภาพชีวิตของสัตว์เนี่ยดีขึ้นนะคะสัตว์ก็จะมีการทำพฤติกรรมนั้นนะคะซ้ำๆต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ของสกินเนอร์นะคะโดยการทดลองให้คางคกนะคะเอาผึ้งนะคะไป เอาผึ้งไปให้คางคกกินแล้วปรากฏว่าเมื่อคางคกกินเข้าไปแล้วนะคะคางคกก็รู้สึกว่ามันเจ็บใช่ไหมคะเพราะว่าโดนผึ้งต่อยคางคกแล้วก็เมื่อเอาไปให้ครั้งที่สองนะคะคางคกก็จะเลือกแล้วว่า ฉันไม่กินผึ้งแล้วเพราะว่ามันต่อยปากฉันเองนะคะแล้วก็ต่อไปสกินเนอร์เนี่ยก็ได้เอาแมลงปอไปให้ค่ะเอาแมลงปอเนี่ยไปให้คางคกแล้วก็เห็นคางคกนะคะก็สามารถกินแมลงปอเข้าไปแล้วก็รู้ว่าแมลงปอนะคะไม่สามารถต่อยหรือว่าทำให้มันรู้สึกเจ็บนะคะเมื่อ สกินเนอร์เนี่ยเอาแมลงปอครั้งที่2ไปให้อีกคางคกก็จะมีการกินแมลงปอต่อไปค่ะแล้วก็เมื่อเอาทั้งแมลงปอแล้วก็ผึ้งไปให้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นค่ะว่าคางคกนะคะก็จะกินเฉพาะแมลงปอแล้วก็ไม่กินผึ้ง พฤติกรรมนี้นะคะก็สามารถให้เด็กๆนะคะได้รู้ว่า คางคกนะคะเลือกกินแมลงปอเพราะว่าแมลงปอนะคะไม่ส่งผลเสียต่อมันก็คือไม่ทำให้มันเจ็บนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้แบบเลียนแบบนะคะ ก็คือเป็นการแสดงออกที่เกิดจากสัตว์นะคะ ได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของสัตว์อื่น แล้วก็เรียนรู้ว่าการกระทำในลักษณะใดนะคะ ที่กระทำแล้วได้รับประโยชน์จึงเกิดการเลียนแบบของการกระทำนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนกติ๊กนะคะ ในประเทศอังกฤษค่ะ โดยนกติ๊กนะคะจะมีการไปจิกกล่องนมอะค่ะที่วางอยู่หน้าบ้านของชาวบ้านใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยนกชนิดอื่นนะคะเขาก็จะเห็นว่าอ๋อนกติ๊กเนี่ยทำแบบนี้นี่เองถึงจะได้นมเอามาดื่มนะคะเขา นกชนิดอื่นเนี่ยจะมีการเลียนแบบนกติ๊กนะคะ ก็คือจะมีการไปจิกกล่องนมเหมือนกันตามบ้านของชาวบ้านนะคะ ที่ประเทศอังกฤษค่ะ พฤติกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คือพฤติกรรมการเรียนรู้แบบใช้เหตุผลค่ะ เป็นการแสดงออกโดยใช้สติปัญญาหรือประสบการณ์ในอดีตของสัตว์เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ แม้ว่าเหตุการณ์นั้นนะคะสัตว์จะพบเป็นครั้งแรกก็ตามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการทดลองของโคเลอร์นะคะ โดยเขาเนี่ยได้นำลิงแชมเปนซีนะคะ ไปวางไว้ในห้องทดลองค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็นำอาหารนะคะ ไปแขวนไว้อยู่ที่ จุดที่สูงๆนะคะ ดังรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ แล้วก็มีกล่องนะคะ วางไว้ข้างๆค่ะ จากนั้นนะคะ ลิงชิมแปนซีเนี่ยก็มีการนำกล่องค่ะ มาเรียงต่อกันดังภาพเลย แล้วก็ ปีนเอาอาหารนะคะมากินได้ พฤติกรรมนี้นะคะ จึงเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้แบบใช้เหตุผลนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูบีมและคุณครูเก๋นะคะก็จะได้สอนเรื่อง Innate Behavior และ Learning Behavior จบกันไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะคุณครูบีมและคุณครูเก๋นะคะก็จะมีใบงานให้นักเรียนนะคะได้ทำกันด้วยค่ะมี10ข้อนะคะในใบงานค่ะโดยคำชี้แจงนะคะคือจะให้นักเรียนนะคะเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด1ข้อนะคะแล้วทำลงในสมุดค่ะ
ต้องเขียนโจทย์ไหมคะครูบีม
อ๋อต้องเขียนโจทย์นะคะแล้วก็เขียนคำตอบนะคะ อย่างเช่น 1. ประเภทของพฤติกรรมแบ่งออกเป็นกี่ประเภทและอะไรบ้างแล้วก็เขียนตอบอย่างเช่นนักเรียนตอบ ขอไข่นักเรียนเขียนไปว่า3แบบคือ1. พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิด2. พฤติกรรมที่ฝึกฝน3. พฤติกรรมการเรียนรู้อย่างนี้นะคะ
ครูบีมคะนักเรียนสัญญาถามเข้ามาว่า ไม่เขียนโจทย์ได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้นะคะต้องเขียนค่ะเพราะว่าอะไรคะ
ไอ้กระซิบกระซิบนิดนึงได้ไหมครูบีม
เอ้ยครูบอกนิดนึงก็ได้นะคะว่าอันนี้อาจจะเป็นแนวข้อสอบของปลายภาคได้เลยนะคะกระซิบนะอันนี้กระซิบนะ ต้องเขียนนะคะเพราะฉะนั้น
ครู ใช่ค่ะ ครูว่าทางที่ดีก็เขียนไว้ดีกว่าเนาะเอาไว้อ่านสอบด้วยนะคะนักเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเริ่มกันเลยเนาะครูจะให้เวลา30นาทีนะคะในการเขียน เขียนกันเลย เสร็จกันยังคะข้อ1เสร็จยังคะ
ไปข้อถัดไปเลยค่ะครูบีม
ไปข้อถัดไปเลยนะคะ ไปเลยนะ มีใครเสร็จยังเอ่ย
โอเคไปได้ นักเรียนเสร็จแล้ว
ต่อไปเลยนะ ข้อ3แล้วนะคะ
อย่าลืมเขียนจดนะคะนักเรียน
ข้อ4เลยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวสักครู่นะคะคุณบีม
ค่ะ
กนิกาแชทมาว่าอ๋อ ข้อ3ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคค่ะ ครูกลับให้แล้วนะคะ
นักเรียนที่เสร็จแล้วก็รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณครูจะบอกนะคะว่าให้นักเรียนนะคะตั้งใจอ่านโจทย์และตั้งใจทำด้วยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นทั้งคะแนนเก็บและเป็นแนวข้อสอบได้ด้วยนะคะ ไปเลยนะคะ
ครูบีมคะ
ค่ะ
สุขดีถามเข้ามาว่าแนวข้อสอบปลายภาคมีกี่ข้ออ๋อข้อสอบปลายภาคมีกี่ข้อคะ
มีกี่ข้อนี้คะครูเก๋
ตอนนี้ ครูก็ยังไม่แน่ใจเนาะรอไว้ไปตอนเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวไปลุ้น
ไปลุ้น แต่ครูแนะนำนะคะว่าต้องอ่าน
กันดีกว่า ใช่ครูคิดว่าใน แบบฝึกหัดนี้ก็น่าจะมีสักกี่ข้อดีนะ
กี่ข้อนี่นะ
เชื่อครูเหอะยิ่งอ่านยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้เลย
จริง ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปเลยนะคะ อ่านโจทย์กันดีๆนะคะนักเรียน ข้อที่7แล้วนะคะ ข้อที่8เลยนะคะ มีใครทันไหมเอ่ย เอ้ย มีใครไม่ทันไหมเอ่ย <laughs> เล่นมุก เล่นมุก <laughs> มุก
อันนี้เรียกมุกจริงใช่ไหมครู
มุกค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังคุณครูบีมและคุณครูเกศนะคะ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้เลยค่ะ เพราะข้อสอบนั้นมันอยู่ในเนื้อหานะคะ
ศศินแชทมา ครูบีมคะศศินแชทมาว่าทำเสร็จแล้วส่งไหนครับให้เข้าไปส่งในโรงเรียนเลยไหม ส่งมาในโรงเรียนได้ไหมครับ อ๋อขอเป็นตัวแทน ตัวแทนส่งได้ไหมคะครูบีมหรือว่ายังไงดี
อ๋อ คุณครูรบกวนให้นักเรียนนะคะถ่ายแล้วก็ส่งมาให้คุณครูทางกลุ่มไลน์ของเราเลยนะคะแล้วก็เขียนส่งเป็นในอัลบั้มเนาะเป็นอัลบั้มของใครของมันนะคะแล้วก็เขียนด้วยนะคะว่าชื่ออะไรของใครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ละ อย่าลืมนะคะนักเรียนเขียนชื่อมาด้วยเนาะสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวครูไม่รู้ว่าจะให้คะแนนใครดี
ใช่ จริง
ครูยิ่งอยากแจกคะแนนอยู่นะคะคะแนน
จริง มีใครไม่ทันไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ โอเคอย่าลืมนะคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับอ๋อ
โอเคค่ะเสร็จกันแล้วโอเคอย่าลืมนะคะส่งทางช่องไหนคะ
เสร็จกันแล้ว
จำได้ไหม ไหนตอบมาว่าอะไรกันบ้าง โอเคส่งอย่าลืมนะคะว่าส่งมาทาง
ปริศนาอาจารย์บอกให้ส่งในไลน์ไม่ใช่กลุ่มอะไรเนี่ย Messenger ไม่ใช่เฟซส่วนตัวครูนะคะคือส่งมาทางไลน์ของครูนะคะไลน์กลุ่มเรา
กลุ่มไลน์นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งไปในไหนคะลงที่อัลบั้มนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะชื่อเลขที่นะคะ ค่ะ อย่าลืมนะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะว่า ให้กลับไปทำ mind mapping มาส่งอาจารย์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับ learning behavior และ
อินเดีย
innate behavior นะคะ
ค่ะ
อ๋อส่งวันไหนคะครูเก๋
ส่งวันไหนดีคะครูบีมเราจะให้เด็กใครส่ง
อ๋อครูให้เวลานักเรียนนะคะ1อาทิตย์ค่ะเจอกันคาบหน้านะคะ
ช่วงนี้ก็ยังเป็นสถานการณ์โควิดนะคะเราไม่สามารถที่จะมาเจอกันในโรงเรียนได้เนาะฉะนั้นก็นักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะครูก็หวังว่าเราจะได้มาพบกันไวๆเนาะ
ใช่ ใช่
สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนพักผ่อนแล้วก็พักกินข้าว พักผ่อนตามอัธยาศัยได้ค่ะ
ค่ะ
ไปพบกันใหม่ข้างหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ